วัสดีพี่น้องมื้อนี้สะอ่อนมานอนหน้าพี่น้องนอนนาท้าลมหนาวเบิ่งแนวลม ผา ทางนี้มีเรื่องนอนแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งเบื้องหลังสะดีมถ่าย เอ็ม วี เพลงเนาะพี่น้อง บ่ปานไปเบิ่งสุมบ่ปานเลยบ่บ่ปานเฮ็ดสุมเพื่อง หนาวกระดอกนี่ ลงไปสิพ่อใหญ่ดอน โอ้ย โอ้ยหนาวแล้วพี่น้องจ้า
ยังจำได้
ยังจะ ตัว ยังยังสิแหละอะไรต่อเป็นว่าเอาตัวหัวอีกเนาะกันอยู่กับกัน
ฮะ เออ
เจ๊ฮึก
บ่สิ
ไปทาบเท็ดภาพซื่อๆ
สิอันเอาปากจริงให้สิน่าจะนะ
เอาปากติงซื่อ
ให้ได้ เอฟ ซี สิหัวเพลงของอีกัน
หนึ่งสองสาม
ช่วยช่วยนะ อะไร ก็มีว่าอันนี้เอาไปไปเอาปานไปทับ
เดี๋ยวว่า
สุมมาผวง
เดี๋ยวอยากไอ้เรื่องพาไป
พี่ว่าทายไหมบ่วะ จังแบบนั้น
ได้เพียไผ่ขึ้นไผ่อีพอหมอดไปเอง
นะ อีพอหมอไผ่บ่ในหนาสุมนะมุมมันยังบ่ได้ดอก
อีพอ
เอออย่าว่า
อืม
เดี๋ยวโยงเอาฝากตีเขานะ
เออเอาปากจริงให้ซื้อ
ให้เสียงดังเลย
บ่
บ่เชียงค่อยๆเอาค่อยๆก็ได้
เสียงคอยเสียงเอาไปอ่านเพลงอยู่
บ่
ไอ้สัตว์
มึงเข้ามาเป็นมาเล่นหนังมึงฟังนะ
โยนบอกว่าไม่ไม่เอาจริงจัง
อ่อนผามันงามอยู่บ่จ้ะ
เอาหลายเทสเลยให้ไปเรียกเอง
ผามันงามอยู่
บ่มันธรรมดา
มุมผาเนี่ย
เออ
มันมืด
ไปเบิ่งดูทางปานเป็นจ้ะ
เออนี่งามแจ้ง เขาอื่นเลือนเลี้ยวไปเลี้ยวเป็นสี่เหรอ
หนึ่งสองสาม อืม
นี่ป่ะ หนึ่งสองสามไอ้สัตว์
มันได้น่ะ
ปล่อยปล่อยเสีย
ป้าดพี่น้อง โอ้ย ดาวเต็มเทิงฟ้า ปาน
เห็นเหรอ
เออหูเนี่ย
บ่ปานมาเพื่อนโมเดล
โมเดิร์น เรียนโมเดล ส่งโมเดลไปละ
จงโมเดลก็มา
อืม
เจ้าเขาปานนอนอุ่นแล้วเนี่ยพวกบ่อยากนอนน้ำบ่ปานบ่
ส่งโมเดิร์นนะ เออว่าฝนอุ่น
อย่าเอาในสุกมันนะ จะสุ่มพวงนู่นพี่เอาพี่เอาพี่
อืม <coughs> มุนเขาบ่ได้ดอกมันเฮ็ดนี่ล่ะ
อืม
อืมนี่คือห้องเฮ็ดด้วยห้องนู้อย่างนี้
เอามาถมมันกันแหน่เอามาถมมันกันแหน่อันนี้หนึ่งอะ
อืม
อืม
เอามาดูเดียว
ถมอีก
ห้องนู้จะจัดเลย อุ้ยเนาะ
นอน นอนตีนยังสิบ่บ่วิดแล้วเนี่ย
หัดอุ่นอยู่อ่ะ
ก็อุ่นอยู่เอามาเอาเพื่อเอาปีทางหน้ากัน
พี่น้องเนี่ย บนเฮ็ดน่ะ
ทางเขายังยากเลย
กระโดดกระเดียแห้งนี้อยู่บวงน่ะ
เอามาถมกันในทางหน้านี่
โอ้ยเบิ่งค่ะสิตุ้มให้
ลงมันอันนี้
อ้าว
เออเอาอีก
เอาได้จ้ะ
เอาหนาๆมันหนาๆเอาบอลเอาบอลอื่นน่ะ
เอาหมอนอื่น เอาบอื่นมาทุ่มให้บะพวงเอาบวงว่ะ ทุ่มให้บะพวงกันได้พี่น้องอ้าว
อื้อถมหลายกว่าเนี่ย จักบ้าง
มันบางใช่ไหมเนี่ย
บอลนี่อะแค่นี้
อ้าว ได้บ่
เออ
เออ เย็นละ เอาหายใจออกอยู่ บ่พวงอยู่ไหนได้อพี่น้อง
บ้างอะไรวะ
อืม ไปละ
มีแดนเสือข้างหลังอยู่ ฮะ
เดินตึงตึงตึง
ยังแดนเสือเนี่ยเด้โอ้ยเพื่อนมึงนั่นนึง ก็เป็นสีสัน
พี่น้อง
ยังหนาวอยู่นะมันกันอุ่นอ่ะ
ไม่น้อยเออ
อู้บ่พวงอืมบ่พวงบอกว่า
มีทาง เออ
บ่พวงบอกว่าเอาเฟืองมาถมให้แน่
แค่นี้แน่แค่นี้
ถม อ่าบ่ปานถมให้บ่พวง
แค่นี้
<laughs> จุดไฟเลยวะ
เออ
อืมไงปาน
อืมพอละ
เออ
อืม นอนครับพี่น้อง
อืมบ่ปานดีป่ะ
นอนครับพี่น้อง
มันนี่พี่น้องว้าย เฮ้ยหนาว
มันหนาวเลย
หนาวแฮงพี่น้องสะอ่อนน่ะสิขึ้นไปนอนอยู่เทิงนอนอยู่ลมบ่ไหวเนาะหาสิบ่นอนซะบ่ผัวกับบ่ปานให้สุบนอนพี่น้องเอ้ย อืม เสียงจิ้งหรีดร้อง อืมบ่ปานนะเด้อ
ฮัลโหล ออกมาหาในยูทูบนี่ ลัดธงมาเด้อ งอ
ตานายแฮงเลย
คือพี่น้องคือ
บ่ปานนอนฟังเสียงจิ้งหรีดร้อง ความแตกต่างของบ่บ่ปานเนาะนี่เนาะ นี่ของบ่พวงคือเพิ่นเฮ็ดเป็นกองใหญ่เลยนี่แม่นเบิดนี่นะบ่พวงอยู่นี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นถมไว้ส่งเสียงแหน่
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> แต่นายยัง สอนขึ้นไปนอนดีกว่า อุ่นซะอย่าอุ่นบ่ยามเด็กๆสิเอากับไฟมาจูดให้ หนาว อีแม่ได้เห็นสิสนนำไผกว่า
เอาวันอีเมลสองซ้อนเรา
นี่พี่น้องมองอยู่บนนอนนะ
พี่น้อง
แม่ว่าเสือกันหนาว
เลี้ยง
หนาวแฮงเลย
ไม่
แล้วมาเสือไฟเสือมันตัวแล้วมากุบเจะคอ
ปิวมา
อ่าเลยได้ทุกคน ตุ่มให้มีเรื่องสองพื้นมันค่อนขี้หนาวสะเดียนจะขึ้นยาว สะเดียนสัญญาณกับบดีเนาะพี่เนาะ
ยับไปซะดิ
แป๊บนึงกว่าใส่เสื้อขันยาวมาจ้ะข่อยมีบอมไหมข่อยมีบอม โอ้พี่น้องเอ้ยไทยเอ็มวีกับเพื่อสิแล้วมีแต่คนหัวขวน
บ่ถอดเสื้อข่อย เราอยากเบิ่งมีเกินไว้น้อยหนึงพี่น้อง
เอาในแนวเขาพอได้พี่น้อง
ลองแบบลบลิขสิทธิ์ตัวเอง ลิขสิทธิ์เพลงตัวเองก็จำบ่ได้อีกนะ
ถาพังเพลงเตรียมได้พี่น้อง เดี๋ยวรอเอ็มวีกำลังถ่ายไว้ถ่ายไว้เทียนหน่อยรอพังอาอาจารย์มาประมาณวันที่สาวแล้ววันที่สาวพอจิตเพลง ถ่ายให้อันนั้น นอนได้พี่น้องได้ นอนเดี๋ยวคุณออน ชอบอันที่นอนทางของพี่หลอกมายามนอนทางกลางกินข้างมะนาวกินตามซ้ำซันกินว่าซ้ำหนวด
นอนทางนั้นดิ
กินนั่น ฮะ
ไพ่เหรอวะพี่ไพ่
อ่านเสื้อเสื้อบุพี่เกีย
ฮะ
เสื้อเสื้อบุพี่เกีย
เนาะแต่แบบนี้
อ๋อ จะไปหงว่าคนอยู่เนาะ
เฮ้ยตอนนี้ว่ายังท้องกันเนาะ
บ่ตายไปโลด
ตั้งใจไว้ไม่คือ
หนาวหนาวพี่น้อง เอามาบมก่อนนะ
แล้วก็แน่มากเห็น
บมไปบมมา
นอน
ไม่ใช่
พี่สิแนมถ้าไต่หมอดไฟไฟสิไปแนมเห็น แนมมันจะมันก็มืดแปดด้าน
ไพ่เตี้ยเขาแน่มากก็เห็นหรอ
หมวดนั้นไม่ใส่เสื้อละเส้น
พี่น้องตอนนี้จักโมงเดียว
หาหมูกับตะวันถอดเจียงกัน
หาโมงนี่ค่ะแจงอยู่พี่น้องใส่เสื้อ
มัดอยู่
สีสัตว์ เอามองใส่เสื้อ
สบายดีพี่น้อง
เอายังไง
น้องเหี่ยวที่เป็นหน้าทนปีน่ะ
นั่นนะกันนะกัน
ปกติคนหุ่นนี้นะ
นอนอยู่ นอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
อ้าว
เออนอนเยื่อกับโอ้
นอนอยู่บ้าน
นอนที่นอนนุ่มๆตุ่มผ้าห่มนั่นนะ เฮ้ยอันนี้เป็นพื้นบางๆนะหนาวๆนะเป็นปองอยู่ โอ้ยพี่น้องก็หนาวแล้ว น้องไปหาโมงแล้วแต่ถ้าเราแจงอยู่ ยังเหมือนตื้อๆยาวนี่มันนานแจงแต่คำไว้ เดี๋ยว กระไพมา เดี๋ยว เดี๋ยวกระไพเดี๋ยว
อยู่หอคือดังละ
จะไปจุดบอกว่าป้านเข้ามาพวง อยู่รวมหมูอยู่วันยังนอนอยู่อยู่วันมานอนอุ่นได้อยู่วันมานอนเพื่อง ตอนนี้นะประมาณหกโมงพี่น้องหกโมงก็แต่กระทั่งละแจ้งคักแล้วเนาะ หนาวเลยจ้ะพี่น้อง มีเรื่องพิงไฟบ่มีเรื่องพิงไฟบ่ ไปนอนไปจ้ะ ใส่มันแล้วพาไหวไหม มันเด้ มันตดนะ
เล่นเนี่ย
นี่นะ ดอกมัน
มันเหี่ยว
หกโมงแล้วยังบ่แจ้งอยู่
แจ้งแล้ว ตัวยางไปมันกับผู้ที่สวยแหละ
โอ้พี่น้องอะ อากาศหนาวพี่น้อง โอ้พิงไฟ
โอ้ยแหม แหมพี่น้องเอ้ย หนาวหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวแห้ง
พี่น้องก้อยกุ้งมึงในพวก ดินโตเป็นๆก้อยสดๆขึ้นมาแต่หวยใหม่ๆกลางคืนนอนนาตื่นเช้ามาหาก็กินก้อยกุ้ง ถ้ากินพร้อมสดีมพี่น้องถ้าสดีมว่าสดีมก็ต้องไปขัวเอาอยู่ ก้อยกุ้งสดีมเป็นตาแซ่บแต่พี่น้องมีผักแกมเนาะ มีผักซีแล้วก็สลัดพี่น้องหอมน้ำ แล้วก็ หมักกระถินเนาะพี่น้องมาเนี่ย ถาสดีมก่อนเนาะสดีมมันกำลังไปขัวสดีมมันบ่กินดิบ อันนี้ก็กินหนาสุปบ่ปานพี่น้อง
กุ้ง
หมาหันชัว
ลูกอาบน้ำหัวเด้
อืม
มาเลยพี่น้องกินข้าวเช้า อาหารนอนหน้า อืม กินหนาซุ่มจังซี่เลยพี่น้อง หนาซุ่มบ่ปานอันนั้นก็ซุ่มบ่พวงเป็นหูมาหน่อยหนึ่ง เจ้าอยู่ ดิมจงว่าอีเมลละ บ่ปานตกมีกันนะ
ให้ดับไป
ห่อเดียว
จ้างสองห่อเพื่อนใช่นี่คือไปตก
พี่น้องกินข้าวแล้วก็มื้ออะไรแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ออนฝากไว้ที่นี้ด้วยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อมื้อนี้สอนก็มานอนหน้ากับทีมงาน สาวบ้านหวยอ้าย เอาแล้วมาคืนอ่ะ แล้วพวก ตอนนี้ก็มาคืนก็ไหวนักปะนะ พอกันมาคลิปหน้าเด้อพี่น้องหนทางเมื่อกันยากยากบ๊ายบาย ได้อยู่บ่